แต่ก่อนเนี่ยพูดถึงว่าเรื่องอาชีพประมงเราดำเดิมอยู่แล้วในหมู่บ้านใช่ไหมก็ ตอนที่เกิดมาแล้วก็ เป็นโตสักหน่อยแล้วก็ตามพ่อแม่อะไรเนี่ยออกทะเล ช่วยพ่อแม่ช่วยพ่ออะไรเนี่ยออกทะเล
ดอเลาะเจ๊แต่ชาวประมงที่บ้านดาโต๊ะหนึ่งในหมู่บ้านรอบอ่าวปัตตานีในเขตอำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานีต้องทิ้งบ้านซึ่งอยู่เกือบสุดปลายด้ามขวานมาทำงานเป็นช่างซ่อมบ้านอยู่ในกรุงเทพเพราะผืนน้ำที่บ้านเกิดไม่ได้อำนวยให้เขาทำอาชีพประมงได้อีกต่อไป อ่าวปัตตานีในวันนี้มีน้ำเสียจากโรงงานอุตสาหกรรมและบ้านเรือนที่หนานแน่นขึ้น ทำให้สัตว์น้ำลดลง นอกจากนี้การระบบชลประทานของรัฐยังทำให้ระบบนิเวศทางน้ำเปลี่ยนแปลงไป ทั้งยังต้องเผชิญกับเรือประมงพาณิชย์ ลำพังเครื่องมือและเรือประมงพื้นบ้านของเขาไม่อาจสู้ได้
ก็คือว่าความถนัดของเราไงเพราะว่าเรารู้สึกว่า ไปทำอย่างอื่นเนี่ย ทำไม่ได้ใช่ไหมอย่างเช่นหลังจากประมงแล้วเราคิดว่าเราถนัดงานนี้มากกว่าอย่างเช่นพวกช่างไฟ พวกเนี่ยปูกระเบื้องอะไรเนี่ยช่าง อะไรนั้น อะไรตกแต่งอะไรประมาณนั้นแหละ แต่ก่อนนี่เราเป็นลูกน้องเขาไงเป็นลูกน้องก่อนที่เราจะมาเป็นวิชาตรงนี้ก็ต้องเป็นลูกน้องก่อนใช่ไหมเราก็ทำได้แล้วใช่ไหมแล้วก็เราแยกทำเป็นของตัวเองดีกว่าเป็นมันอิสระดีเลยถ้าวันนี้เราเหนื่อยแล้วไม่ทำก็ไม่เป็นไรมีงานให้ทำก็เราทำไปอะไรประมาณนั้นนะ
การผันตัวเองจากอาชีพประมงมาเป็นช่างซ่อมบ้านในวัยนี้นับเป็นการเริ่มต้นที่ไม่ง่ายนักสำหรับแบเลาะ แต่เพื่อความอยู่รอดเขาไม่มีทางเลือกมากนัก อย่างน้อยก็เป็นอาชีพอิสระที่พอจะทำได้ ชาวบ้านดาโต๊ะหลายครอบครัวก็เช่นเดียวกันต่างต้องหาอาชีพอื่นรองรับ และไม่อาจฝากชีวิตปากท้องไว้กับผืนน้ำเช่นเดียวกับรุ่นพ่อแม่ปู่ย่าตายาย เพียงเพราะกระแสแห่งการพัฒนาได้พัดพาเอาความเปลี่ยนแปลงมาสู่ชั่วชีวิตของพวกเขา ทุกคนจึงต้องขวนขวายหาทางอยู่รอดให้กับตัวเอง เด็กๆ เมื่อเริ่มเข้าวัยรุ่น ส่วนใหญ่จึงออกไปทำงานรับจ้างในร้านอาหาร หรือที่เรียกว่าร้านต้มยำที่มาเลเซีย ก่อให้เกิดปัญหาแก่ครอบครัวและชุมชน เพราะเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ เพียงเพราะทรัพยากรธรรมชาติไม่เพียงพอแก่ผู้คนอีกต่อไปแล้ว ความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรทางทะเลของที่นี่อาจเหลือเพียงความทรงจำอันงดงามไว้เล่าขาน ความทรงจำของอ่าวปัตตานี